วัยทองคืออะไร แก้ยังไงให้เห็นผล วัยทองนะคะ คือวัยที่หมดประจำเดือนค่ะ เกิดกับคนที่ประจำเดือนขาดหายไปติดต่อกันประมาณ 12 รอบเดือนหรือว่า 1 ปี คนคนนั้นนะคะก็จะไม่มีประจำเดือนอีกค่ะ นานๆมาทีมาสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ เมื่อประจำเดือนหมดนะคะ ฮอร์โมนเพศก็จะลดลงทันทีค่ะ สิ่งที่ตามมานะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณแห้งบางนะคะ เริ่มมีฝ้ามีกระ ผมร่วงนะคะ ช่องคลอดแห้งรวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงภายใน เช่น ระบบเผาผลาญทำงานลดลง อ้วนง่ายนอนหลับยาก อารมณ์แปรปรวนเสี่ยงโรคกระดูกพรุนสูงขึ้น
ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วกำลังมีอาการวัยทอง ซึ่งวิธีการบรรเทาอาการวัยทองมีหลาย ๆ วิธีค่ะ แต่วิธีที่ปลอดภัยและเห็นผลก็คือ การทดแทนฮอร์โมนด้วยสารไฟโตเอสโตรเจนที่มีอยู่ในอาหารค่ะ
สารไฟโตเอสโตรเจนมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถช่วยบรรเทาอาการวัยทอง และฟื้นฟูร่างกายได้ดี แต่ต้องเป็นไฟโตเอสโตรเจนคุณภาพใหม่สดเท่านั้นนะคะ จึงจะช่วยบรรเทาอาการวัยทองได้จริง
สำหรับใครนะคะที่มีอาการวัยทอง แต่ว่าไม่มีเวลาไม่รู้ว่าจะไปเลือกซื้อที่ไหนที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะดีโตเฟนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่มีคุณภาพใหม่สด ช่วยในเรื่องอาการวัยทองได้ดี จิ้มเลยค่ะที่ตะกร้า